คนดีอย่าเอาคนไม่ดีมาชี้นำอะไรอย่างนี้ แล้วคนดีคนไม่ดีเอาตรงไหนวัดอ่ะ อย่างเงี้ย
อืม
แล้วไม่รู้คุณเบียร์ต้องลองพูดทีละข้อของมันมาสิคะว่าไอ้นโยบายของมันแต่ละข้อที่มันไอ้มันแถลงนโยบายมาเนี่ยคุณเบียร์ลองพูดมาทีละข้อสิแล้วพี่ดาจะบอกว่ามันทำได้ไหมเนี่ย มีไหมคะอยู่ต่อหน้า
เขาก็บอกว่าก็ต้องดำเนินก็ต้องดำเนินนโยบายด้วยหลักเศรษฐกิจพอเพียงก็ต้องมีหลักธรรมาภิบาลอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งผมก็มองว่า มันมันก็ไม่รู้ว่าจะพอเพียงัยังไงนะฮะ
มันเป็นนามม นเป็นรูปมันเป็นนามธรรมเห็นไหมมันเป็นนามธรรมเห็นไหมขนาดพี่ดาจำไม่แม่นนะแต่ฟังดูแล้วมันเป็นนามธรรม
ฮะ ฮะ
แต่มันไม่ใช่รูปธรรมอะไอ้พอเพียงเอ่อเอาว่าพอเพียงเอาก่อนเนี่ยค่ะคุณเดียพี่ดาถามหน่อยเถอะค่ะคำว่าพอเพียงกับคำว่าเพียงพอเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะ
ทีนี้ ฮะ
คำว่าเพียงพอนั่นก็คือคนเราเนี่ยนะเกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งคนเนี่ยเราจะเพียงพอแต่ละคนเนี่ยนะคะอย่างน้อยที่สุดก็ต้องมีบ้านคุ้มหัวคุ้มแดดคุ้มฝนมีเสื้อผ้าใส่มีข้าวกินหรืออะไรก็ตามนะคะเอ่อนั่นคือความเพียงพอที่ที่จะยังชีพของคนคนหนึ่งนะคะ
อืม ฮะ
แต่ถ้าคำว่า
ครับ
คำว่าเพียงพอเนี่ยถ้าถ้าว่าไปแล้วเนี่ยนะคะมันยังเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนเนี่ยปฏิบัติได้คือเพียงพอสำหรับชีวิตหนึ่งชีวิตที่จะยังชีพใช่ไหมคะแต่คำว่าพอเพียงเนี่ยคุณรู้ไหมว่าคำว่าพอเพียงเนี่ยนะมันเป็นคำที่
อืม
เอ่อเกิดกิเลสตัณหาอะไรมากมายเยอะเลยนะคะ เอาอะไรมาวัดคำว่าพอเพียง ถ้าสมมติว่าเป็นชาวบ้านยากจนไกลปืนเที่ยงนะคะทำนาปลูกข้าวใส่ยุ้งฉางไว้กินทั้งปีของตัวเองได้มีปลาอยู่ในน้ำนะคะมีบ้านกระต๊อบเอาก็เอาอะไรมามุงอยู่กันได้นะฮะอ่ะตรงนั้นเขาพอเพียงแบบนั้นอ่ะพอเขาอยู่ใกล้เมืองเข้ามาอีกนิดนึง
ฮะ อืม ฮะ
ไปไหนมาไหนไม่สะดวกก็อยากจะพอเพียงมีจักรยานอีกสักคันมีมอเตอร์ไซค์อีกสักคันอ่ะเข้ามาในเมืองเช่าบ้านอยู่ก็ไม่ไหวอยากมีบ้านอีกสักหลังอ่ะพอทำนู่นทำนี่ไอ้ความพอเพียงของเขาก็อาจจะอยากมีรถเก๋งสักคันรถกระบะสักคันเพราะฉะนั้นคำว่าความพอเพียงกับเพียงพอเนี่ยมันต่างกันนะ เพราะฉะนั้นภาษาพูดมันไอ้คนพวกนี้มันบริหารประเทศด้วยวาทกรรมเท่านั้นดังนั้นมันจึงมันจึงเป็นแค่นามธรรมมันไม่เป็นรูปธรรม
ฮะ
เพราะฉะนั้นถ้ามันพูดคำว่าพอเพียงเนี่ยนะคะแล้วพอเพียงของคุณประยุทธ์คืออะไร
อืม
พอเพียงของคุณเดียคืออะไรพอเพียงของพี่คืออะไรพอเพียงของทุกคนไม่เท่ากันนะคะ
อืม อืม
คุณเอาอะไรมาวัด
อืม
อ่าแต่ถ้าเพียงพอสิคะ
ฮะ
เพียงพอที่ฉันบอกได้ ว่าเพียงพอแค่ไหนถูกไหมฮะ
อืม
อย่างน้อยๆเขาเรียกอะไรปัจจัยสี่ตอนนี้ปัจจัยห้าต้องมีโทรศัพท์มือถือต้องมีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม ฮะ
พอเพียงพอเพียงของแต่ละคนเนี่ยบอกได้ชัดเจนแต่เพียงเออพอเออเพียงพออ่ะบอกได้ชัดเจนแต่พอเพียงอะไรอะคะคือความพอเพียง
ฮะ
พอเพียงของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ
อืม
อืม
ทีนี้พี่ดามองว่ามองว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่คณะคสช.ทำเนี่ยกับประชาชนเนี่ยณวันนี้เนี่ยพี่ดามองว่ามันเลวร้ายสักเพียงไหนครับ
เออไม่ใช่คณะคสช.ทำนะคะวันนี้เราต้องบอกเลยว่าคสช.นี่ก็คือประยุทธ์จันทร์โอชา
ครับ
เพราะทุกๆคนเนี่ยนะไม่ได้มีสมองของตัวเองทำเลยนะคะประยุทธ์พูดว่าอะไรก็ทำไปตามนั้นถูกไหมฮะ และแถมประยุทธ์ยังบังอาจพูดด้วยนะคะว่าเอาพระราชอำนาจมาใช้เพราะว่าพระราชทานให้มันมาใช้ตกลงมันเป็นราชาประเทศเหรอคะ
อืม ฮะ
เออเนี่ยค่ะแล้วดังนั้นเราเนี่ยนะคะเมื่อกี้คุณเดียอ่าใช้อ่าใช้เอ่อบอกคำคำถามมาว่า คณะคสชอะไรนะคะพี่ตาจะได้ตอบถูกลืมแล้ว
คณะคณะกบฏประยุทธ์นี่แหละฮะว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยคือคือเลวร้ายกับสังคมไทยเนี่ยแค่ไหนฮะ
เออ ก็ต้องบอกว่าเลวร้ายมากเพราะวันนี้เนี่ยนะคะประเทศไทยปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันทรงมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข แต่วันนี้ มันใหญ่ซะยิ่งกว่าสถาบันอีกเพราะมันคือกฎหมายมันเพียงคำพูดของมันทุกอย่าง
อืม
ต้องเป็นไปตามนั้นทั้งหมดอะค่ะ แล้ววันนี้คนแบบนี้เนี่ยนะคะละเมิดถึงสถาบันหรือเปล่า
ฮะ
เพราะฉะนั้นมันเลวร้ายไหมคะกับประเทศไทยค่ะ ถ้าถามไปถึง คนอื่นๆ
อืม
ที่มาใส่ร้ายป้ายสีฝ่ายเราเนี่ยนะคะ คุณอยู่เฉยๆได้ยังไงอะกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อยิ่งกว่ากินบนเรือนขี้รถบนหลังคาอย่างเงี้ยค่ะมันเลวร้ายกว่านั้นอีกอะ
ฮะ
คนคนอย่างประยุทธ์เนี่ย
อืม
วันนี้นะฮะถ้าถามดูๆแล้วนะในอนาคตอาจจะร้ายกว่าเปรมก็ได้นะ
ฮะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ พี่ดาคิดว่าวันนี้เนี่ย คือทางขบวนการเสรีไทยเนี่ยควรทางพี่ดามองว่ามองว่าวันนี้เนี่ยทางพรรคเพื่อไทยเองหรือแม้แต่กระทั่งนปชเองเนี่ยพี่ดามองนปชกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยมองยังไงฮะ
ก็ พรรคเพื่อไทยนะคะก็คือพรรคการเมืองนะคะนปชก็คือ
ฮะ
เอ่อ ตัวหนังสือที่เขียนขึ้นมาว่าแนวร่วมประชาชนเพื่อประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติ แต่สิ่งที่ทำจริงๆเนี่ยนะคะ
ครับ
ยังไม่ได้ทำเต็มที่กับคำพูดที่เป็นชื่อของตัวเอง แต่ถ้าถามว่าคนแต่ละคนในนั้นพี่ดาก็ไม่ได้ดูหมิ่นหัวใจนะคะว่าอย่างน้อยที่สุดในการต่อสู้ที่ผ่านมาพี่ก็ไม่ลืมพี่ก็ไม่ลืมแต่พี่กำลังจะบอกว่า
อืม ฮะ
ถ้าหากว่าคุณคือแนวร่วมเผด็จการต่อแนวร่วมประชาชนต่อต้านเผด็จการแห่งชาติที่แท้จริง แล้วคุณก็ได้ทำสารพัดอย่างกับการเดินทางไปให้ความรู้พี่น้องประชาชนติดอาวุธทางปัญญาอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ แล้ววันนี้คุณจะมาบอกว่าคุณมี
ฮะ
ไอ โอ ยู โอ อะไรกับกับเขาหรือว่าวันนี้ เขาข่มขู่คุกคามคุณได้ คุณไปกลัวเขาทำไมคะ
อืม
คุณไปกลัวเขาทำไมคะและพรรคเพื่อไทยก็เหมือนกันถ้าคนในพรรคเพื่อไทยนะคะ
อืม
ที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยและต่อสู้ยืนหยัดต่อสู้เคียงข้างประชาชนจริงๆนะคะคุณต้องลุกได้แล้วด้วยในประเทศนะคะเพราะว่าอะไร
อืม
เพราะว่าถ้าคุณไม่ลุกคุณยืดเวลาเนี่ยนะคือคุณกำลังปล่อยให้เผด็จการเบ็ดเสร็จเนี่ยนะคะมันแข็งแรงแข็งแรงและแข็งแรงยิ่งขึ้นไปอีกแล้วคนที่บาดเจ็บล้มตายคือประชาชน ที่อดทนทนไม่ได้เคยมาต่อสู้ไม่รู้กี่ครั้งมาต่อสู้เพราะคุณทักชวนเชิญชวนไม่รู้เท่าไหร่
อืมครับ
ต้องมาเจ็บมาตายกันตั้งเท่าไหร่แล้วต่อไปก็ยังจะต้องเจ็บต้องตายอีก
อืม
ก็ต้องเกิดความรุนแรงกับประชาชนอีกเพราะว่าทหารคือหมาที่เลี้ยงเอาไว้กัดแต่วันนี้มันเป็นหมาบ้ามันกัดประชาชนมันสังหารหมู่ประชาชนไหมไม่ว่าปีห้าสองปีห้าสามหรือตลอดรายทางที่ผ่านมากับการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของประชาชนมาตั้งยาวนานเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ ไม่ควรจะอยู่นิ่งเฉยไม่ควรจะอยู่เงียบนะคะ
ฮะ
ไอ โอ ยู ยู โอ ไอ อะไรบ้าบอกเขาแตกอะไรนั่นน่ะพี่ดารู้หรอกว่ามันแปลว่าอะไรแต่ไม่ชอบไอ้ภาษาที่มันพูดมาแล้วประชาชนฟังไม่เข้าใจอ่ะคือคุณจะมีสัญญาอะไรกับเขาว่าคุณจะต้องเงียบเหมือนกับคุณได้ประกันตัวมาแล้วคุณจะต้องไม่ขึ้นเวทีคุณจะต้องไม่อย่างนั้นอย่างนี้งน
ครับ
คุณไม่ต้องไปยุ่งกับเรื่องราวของบุคคลที่ไหนแต่คุณจะต้องยุ่งกับคำว่า
ฮะ
ระบอบเผด็จการคุณไม่รับเมื่อคุณไม่รับคุณก็ต้องต่อต่อสู้ยังไงคะ
ก็คือ ก็คือ เอ็ม โอยู
ค่ะ
ฮะก็คือ เอ็มโอ
ค่ะ
ยู เนี่ยมันก็คือคือข้อสัญญาข้อตกลงนะระหว่างกัน ก็คือระหว่างระหว่างทางนปชแล้วก็ทางระหว่าง
อืม
คณะรัฐประหาร
อืม
ทีนี้เอาล่ะ ผมผมก็ไม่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 คอมเมนต์ไม่ถามอะไรมากมายนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของนปชเรื่องพรรคเพื่อไทยอันนั้นก็เป็นบทบาทแล้วก็ท่าทีของเขาก็แล้วแต่แต่ว่าณวันนี้เนี่ยมันมีการจับชายชุดดำพี่ดามองว่าชายชุดดำที่จับมาเนี่ยตัวจริงหรือตัวปลอมอะ
ค่ะ เออพี่ต้องบอกว่า ถ้าถามว่าพี่น้องเราเนี่ยที่ถูกจับไปเนี่ยแล้วก็วันนี้เนี่ยเอาออกมาพูดอะไรต่างๆเนี่ยนะคะคือตัวจริงของประชาชนไหมจริงนะคะแต่ถ้าถามว่าเป็นชายชุดดำมันมีที่ไหนคะชายชุดดำ ในการต่อสู้ที่ผ่านมาของพวกเราเนี่ยนะถามว่า ก็ไอ้นั่นไงฮะไอ้ไอ้ผู้การหูดำเขาบอกไงคะวันที่เขาไปขึ้นไปขึ้นศาลให้ให้การเพื่อที่จะพวกแกนนำที่ถูกขังเก้าเดือนและได้ได้ประกันตัวออกมา เขาคือคนที่พูดบอกว่าเขาเข้าไปอยู่ในม็อบเสื้อแดงเนี่ยทุกทุกม็อบเขาไม่เคยเจออาวุธ
ฮะ
นี่คือคำพูดของเขาเมื่อเขาไม่เจออาวุธดังนั้นเจออาวุธแล้วก็ชายชุดดำอะไรของเราเนี่ยฝ่ายเราเนี่ยมันต้องไม่มีแต่ถ้าถามตัวพี่ดานะคะว่า ในการในการไปชุมนุมหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะคะจะมีพี่น้องพวกเราบ้างไหมที่ห่วงใย สวัสดิภาพของตัวเองหรือสวัสดิภาพของพวกเราหรือใครก็ตามจะมีปืนสั้นสักกระบอกมีอะไรมีไหมมันก็น่าจะมีแต่ขอโทษถ้ามันมีเยอะพอจะสู้กับมึงอ่ะกูก็ไม่แพ้มึงมาหรอกวันนี้ถูกเปล่าเออเพราะฉะนั้น
ฮะ แต่วันที่สิบเมษายนนี่ก็ยิงประชาชนอย่างชัดเจนเลยนะฮะที่ทหารติดอาวุธเข้ามา
ดัง ถูก แล้วก็ขอโทษค่ะวันที่สิบเก้าพฤษภา พี่เดินออกมาจากราชประสงค์ตอนสิบเอ็ดโมงครึ่งอะ เขาก็จะไปมอบตัวกันแล้วพี่ไม่ยอมมอบตัวแล้วมึงยิงกันหูดับตับไหม้น่ะ
อืม
เรามีอาวุธที่ไหนอะคะ ถ้าเรามีอาวุธไม่กี่กระบอกสมมุตินะคะจะไปสู้อะไรกับเขาอะ
อืม
ถ้ามีก็ต้องไปซ่อนน่ะถูกปะคะถ้ามีนะ ถูกปะคะจะไปสู้อะไรกับเขาอะเข้ามาเป็นรถถังเต็มไปหมดนั่นน่ะ
ฮะ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่ามาใส่ร้ายแล้วก็วันนั้นเนี่ยนะในอดีตที่ผ่านมาไม่ว่าปีห้าสองปีห้าสามเนี่ย
อืม
โลกทั้งโลกก็รู้ว่าพวกเราเนี่ยนะไปต่อสู้มาแต่ใจไม่ต้องจ้างนะฮะ แล้วเขามีคำพูดว่าอะไรนะฮะมาแต่สองมือเปล่า โดยรวมแล้วประชาชนแต่ถ้าอย่างที่พี่ดาบอกว่าพี่น้องเราจะมีอาวุธกันบ้างไหมนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะเพื่อปกป้องตัวเองอ่ะก็อาจจะพอมีแต่เพื่อที่จะไปต่อสู้กับเขาขอโทษ
อืม
สู้แบบนั้นควายเหรอจะพิษสู้ใช่ไหม ไม่มีใครก็ไปสู้มันหรอกแล้วก็ในความเป็นจริงนะวันนั้น
ฮะ
โลกทั้งโลกก็รู้ว่าคนเสื้อแดงเนี่ยเป็นคนซื่อๆมาสู้ด้วยใจเพียงต้องการคืนอำนาจให้ประชาชนด้วยซ้ำไปยังไม่ได้เรียกร้องถึงขนาดเรียกว่าเปลี่ยนให้เป็นระบอบประชาธิปไตยอย่างถาวรด้วยนะแบบปัจจุบันนี้ก็ไม่ใช่
ฮะ
เราแค่ขออำนาจคืนมาให้เรามีเลือกตั้งทั้งทั้งที่กฎของหลักของประชาธิปไตยห้าข้อเราได้อยู่ข้อเดียวยังอดทนเลยค่ะจะยอมให้มันเปลี่ยนผ่านช้าๆก็ยอมอ่ะเพราะฉะนั้นอย่ามาพูดว่าชายชุดดำคือพวกเราที่ไปต่อสู้กับมัน
อืม
แต่มันคือพวกมันเอง ที่มันจะเกิดการอะไรนะที่มันเรียกวงเทวันกับไอ้ไอ้บูรพาพยัคฆ์บ้าบอก็แตกอะไรของมันนั่นแหละมันกัดกันเองอ่ะ
ฮะ
แล้วมันก็เลยมาใช้สถานการณ์ตรงนั้นหรือเปล่า
อืม
วันหนึ่งค่ะวันหนึ่งวันหนึ่งความจริงก็จะปรากฏค่ะ
อืม
แต่คนเสื้อแดงอ่ะใจดี
แต่มันก็มีการโยงใยนะฮะ มีการโยงใยเกี่ยวกับอ่าคุณกฤษดาคุณแสนว่าไปพัวพันมีส่วนพัวพันเกี่ยวกับเรื่องการเบิกจ่ายเงินอะไรต่างๆให้กับไอ้นักรบชายชุดดำอะไรที่เขาเอามาเป็นเอามาแถลงข่าวเนี่ย
ค่ะ ก็บอกแล้วไงคะว่าวันนี้เนี่ยนะคะประเทศไทยเนี่ยมันระบบกล่าวหาไม่ใช่ระบบไต่สวน แล้วก็น้องน้องน้องเปิ้ลเนี่ยเขาก็แค่ทำในเรื่องของการที่พี่น้องเราบาดเจ็บล้มตายจากการต่อสู้หรือว่าหลังจากนั้นเนี่ยไปติดคุกติดตารางลูกหลานลำบากคุณเมย์เขาก็มีมูลนิธิขึ้นมาช่วยเหลือทางด้านการศึกษาหรือว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีให้สตังมาหรือเขาจะได้สตังจากตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยไปช่วยเยียวยากันก็มีรายชื่อแบบนั้นน่ะ แล้วเสร็จแล้วก็อยู่ดีๆก็เอามาผูกอย่างกับนิยายน้ำเน่าเนี่ยค่ะนิยายน้ำเน่าเรื่องแม่ผัวลูกสะใภ้ก็เออทองซ่อนนั่นแหละที่บิดาว่าแค่นั้นแหละ
อืม ครับ
ฮะ
อืม
อืม
โอเค
ค่ะ
เหลือเวลาสั้นนะฮะเดี๋ยวรายการก็ใกล้จะจบลงแล้วทีนี้ผมอยากจะถามพี่ดาคำถามสุดท้ายแหละครับว่าพี่ดามีอะไรจะฝากถึงพลเอกประยุทธ์ไหมคณะโจรกบฏไหม
ค่ะ เอ่อก็อยากจะบอกไปถึงโจรกบฏคณะกบฏแล้วก็คณะผู้ คณะผู้ผูกขาดประเทศไทย ว่า โลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างในอดีตมันอาจจะเคยมันอาจจะเคยเป็นไปได้จะเนียนยังไงประชาชนก็อดทนและก็อาจจะไม่ได้อดทนแต่ว่า
ฮะ
เอ่อถูกเกิดมาอยู่ในสภาพอะไรที่ต้องยอมรับสภาพแบบนั้นมาเนี่ยประชาชนก็ยอมได้แต่วันหนึ่งเนี่ยโลกมันเจริญไปถึงไหนถึงไหนความเฉลยเฉลียวฉลาดความเจริญในในในความนึกคิดอะไรต่างๆของมนุษย์มันก็จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงดังนั้นคนทุกๆคนเนี่ยเขาก็ต้องการสิ่งที่เขาควรจะได้ เท่าเท่ากัน ที่อยู่ในที่ไหนก็ตามเนี่ยนะคะมันคือกฎมันกฎของโลกอะค่ะกฎของโลกที่ว่า
ครับ
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเอาเปรียบใครเข้าไปตลอดชีวิตนะคะดังนั้นก็เลยจะฝากกลับไปถึงคณะผู้มีอำนาจปกครองอยู่ในประเทศนะคะว่า คืนมาเถอะอำนาจนะเป็นของคนทั้งประเทศนะคะคนหกสิบกว่าคนเจ็ดสิบล้านเนี่ยเขาเป็นเจ้าของประเทศเช่นเดียวกันกับพวกคุณแล้วคุณเองก็หลอกลวงเนี่ยนะหลอกใช้เขาแล้วก็บอกว่าเขาเป็นเจ้าของประเทศเนี่ยดังนั้นคุณก็ต้องให้ อำนาจแล้วก็เฉลี่ยทุกสิ่งทุกอย่างทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างในประเทศเนี่ยเฉลี่ยให้ความยุติธรรมกับทุกๆคนในประเทศมันถึงจะเป็นชาติ ชาติคือประชาชนถ้าประเทศไหนไม่มีประชาชนไม่มีประชากรประเทศนั้นเป็นชาติไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อชาติคือประชาชนทั้งหมดทั้งประเทศมึงก็คือคนหนึ่งที่จะมารวมกันเป็นชาติกับกูเนี่ยนะเพราะฉะนั้น
ฮะ
อย่าอย่าเลยอย่าคิดว่าจะอยู่ยั้งยืนยงไม่มันไม่อยู่ไม่อยู่ไม่ได้หรอกค่ะแล้วก็ไม่นานแล้วด้วยถ้าเผื่อว่า
อืม
อยากจะอยู่ด้วยกันอย่างสงบแล้วก็แล้วมีความสุขร่วมกันเนี่ยนะ happy ending นั่นก็คือต้องคืนความยุติธรรมให้กับทุกๆคนในประเทศ และก็อย่าผูกขาดอำนาจเอาไว้อยู่กับตัวเองเพราะว่าอำนาจนั้นน่ะไม่ใช่ของจริงที่จะอยู่กันในมือใครตลอดไปหรอกนะคะมันจะต้อง
ครับ
อยู่กับคนที่จะสร้างประโยชน์ให้กับคนหมู่มากคนที่ไม่เคยสร้างประโยชน์ให้กับคนหมู่มากแต่สร้างให้แต่เฉพาะกลุ่มก้อนผูกขาดเนี่ยนะคะ คุณจะต้องคือฝ่ายล่มสลายไม่ใช่ประชาชนค่ะ
อืมโอเคครับก็สำหรับวันนี้น่าจะถึงแก่เวลาแล้วนะครับพี่ดาก็ โอกาสหน้าเราน่าจะได้มาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีค่ะ
ครับผมก็สำหรับพี่น้องท่านผู้ฟังนะฮะรายการนี้เนี่ยก็เป็นรายการชีพจรการเมืองครับผมดีเจเบียร์นะครับก็มาทำหน้าที่แทนคุณมิดไนท์ซันนะครับ ก็สำหรับวันนี้น่าจะถึงแก่เวลาก็ต้องลำลาท่านผู้ฟังกันไปนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ